ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมกันคุงเกมเมอร์อีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมารีวิว Minecraft หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ ครับผม ตอนนี้ผมลง Texture Pack Shader นะครับ เนี่ย เอ้ยเดี๋ยว นี่นะครับ เนี่ย เวลาเล่น Survival แล้วมันจะกลายเป็น Texture Pack นะครับ เนี่ย แพ็คนะครับ ผมโหลดอันนี้ไว้ เออ อัน อันนี้ อันนี้ค่อยรีวิวนะครับ อันนี้ ไอคลิปที่แล้วมันรีวิวนะครับ แต่รีวิวแบบซ้อน ผมก็เลยไม่เอา แต่ไม่ได้ลบคลิปนะครับ มา วันนี้มา ไอ้นี่ครับ รีวิว หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ ครับ ไปเลยครับ สร้างโลกกันเลย มันนานครับ มันชอบค้าง ตรงกดสร้างโลกครับ ขอตัดตอนนะครับ กลับมากันอีกรอบนึงนะครับ นี่นะครับ <coughs> นี่คือไข่มังกรนะครับ เวลาเราตีมันจะวาร์ป เนี่ย มันวาร์ปนะครับ ถ้าเกิดเรากดค้างไว้ นี่ มันทุบนะครับ นี่ไข่มังกร หรือแบบนี้เลย ตอนวางนะครับ นี่เป็นไข่ นี่เป็นหาได้จาก ดี เอ็น City นะครับ นี่ด้วยนะครับ นี่ปีกก็หาได้จาก ดี เอ็น City หัวมังกรด้วยครับ ดี เอ็น City นี่ก็ด้วยครับ นี่ให้ทำเอาเองนะครับ แล้วมันก็เพิ่มไอ้พวกนี้มาด้วยนะครับ Ender Pearl สามารถวับได้จริงนะครับ เอ Eye of Ender ด้วยครับ แปลงไหนวะ เอ้า มันต้องเล่นแบบ แบบนี้มันปาไม่ออกนะครับ มันต้องเล่นแบบเอาชีวิตรอดนะครับ นี่ก็ปาได้ นี่นะครับ วาร์ป เห็นสีขาวไหม นั่นแหละ เนี่ย กล่อง Ender Chest ด้วยครับ ขอใส่อันนี้ไป อันนี้ด้วยนะ กล่อง Ender Chest มันจะมาโผล่อันนี้ แล้วมันก็ได้เพิ่มไอ้บล็อกไอ้พวกนี้มาด้วยครับ แล้วก็หัวมังกร นี่ไม่แคบปาก นี่แคบปาก แล้วก็ปีก แล้วก็หัวมังกรนะครับ สามารถใส่ได้นะครับ นี่ก็เป็นแท่งไฟนะครับ แล้วก็เพิ่มหมี แล้วก็ไอตัวอะไรไม่รู้นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ หมี ไอตัวใหม่อยู่ตรงนี้ครับ อะไรอะ ชูเกอร์เหรอ ไม่รู้นะครับ หมีมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ โพ โพลาแบร์ นี่นะครับ ตัวใหญ่ ลองฆ่ามันดิครับ มันดับปากครับ อีตัวนี้ไม่รู้คืออะไรนะ เออใช่ผมลืมหนึ่งอย่างครับ เนี่ยเวลาข้ามแล้วจะได้อันนี้ครับ แล้วก็มีอันนี้เข้ามาใหม่ แล้วก็ไอยาพวกนี้เต็มเลยนะครับ เอิมคอยดู พอปาแล้วมันจะมีควันตลอดนะครับ มันทำให้พับ ยี่สิบสองวิยาจะหายครับ นี่หมี นี่นะครับ ขอเกมโหมดแป๊บนะครับ มัน มันยิงอะไรออกมาไม่รู้นะครับ แล้วก็สามารถย้อมสีได้ครับ ไม่เชื่อ เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ เนี่ย มันยิงเปลวโอ้โห แล้วก็จะสามารถบินได้นะครับ ปรับ first person แป๊บนะครับ นี่มีปีกนะครับ นี่ตอนบินนะครับ ยังเฟี้ยว แต่เงามันไม่ขยับตามผมว่ะ มารีวิวนะครับ ไม่ได้รีวิว shader นะ กดกระโดดตรงนี้นะครับ เอือชน เดี๋ยวย้อมสีให้ดูนะครับ เอาลามมา เห็นไหมยามย้อมได้ด้วย ครับผม อ่ะ ก็เอาทั้งย้อมแล้วก็ไม่ย้อมนะครับ เอาแค่นี้พอนะครับ แล้วก็เอิ่มไม่มีอะไรอีกใช่ไหมโอเคสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม บายครับผม กดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ โอเคสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด <laughs> พูดไปกี่รอบแล้ววะเรา โอเค สำหรับคลิปนี้ก็บายครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปหน้าจะมารีวิว shader สาม shader นะครับ มี shader หนึ่งนะครับ เหมือนจริงมาก แต่ โคตร lag ครับ ใช้คำว่าโคตร lag เจอกันคลิปหน้าครับ bye หกนาทีแล้ว เดี๋ยวความจำมันไม่พอนะครับ bye เออ กดย้อนละปีกมันรู้ ผมรู้นานแล้วนะครับ แล้วก็ลืมบอกท่านผู้ชม